ทุกคนคะวันนี้เราจะทำเมนูพิซซ่าใส่ใบกระเทียมค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยววันนี้นะคะอีจะพาทุกคนไปเดินเก็บใบกระเทียมค่ะในเมืองแถวบ้าน อาทิตย์ที่แล้วมามันยังใบเล็กๆอยู่เลย คิดว่าอาทิตย์นี้มันคงใบใหญ่ขึ้น ตามอีทไปดูกันนะคะ อืม เราออกมาเดินเล่นกันค่ะ อันนี้ใบกระเทียมถ้าชื่อภาษาเยอรมันพูดว่าอะไรคะ
Bärlauch.
Bärlauch
Bärlauch.
อืม
กระเทียมหมี
<laughs> กระเทียมหมี ทุกคนคะวันนี้เราจะทำเมนูพิซซ่าใส่ใบกระเทียมค่ะ หอมเนาะ ไม่ต้องไปเดินป่าเลย ไปเก็บกันต่อค่ะ นี่คือผลงานกระเทียมป่าของเรา อ๋อไม่ใช่ <laughs> ใบกระเทียมในเมืองของเรา เอาละค่ะ ตอนนี้เราได้ใบกระเทียมครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกันดีกว่า ไปทำอาหารกันเนาะ ใบกระเทียมป่าที่สวิตเนี่ยจะออกประมาณช่วงกุมภามีนาฤดูใบไม้ผลิค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในครัวกันแล้วค่ะ พี่หมีเตรียมเครื่องสำหรับทำพิซซ่า เห็นผักเยอะขนาดนี้ใบกระเทียมเยอะขนาดนี้จริงๆเราทำเมนูอื่นด้วยนะคะ แต่เอาไว้คลิปหน้าละกันเนาะ อีทมาไม่ทันพี่หมีนะคะ เอาแผ่นแป้งที่ซื้อจากซุปเปอร์มาร์เก็ตสำเร็จรูปมาแล้ว เอามาวางในถาดอบนะคะ แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ ปาดเลย อืม พิซซ่ากับใบกระเทียมเนาะ เมนูง่ายๆ อีทกับพี่หมีหิวมากเลย เดี๋ยวเราจะทำพิซซ่ากันแบบเร็วๆ fast กันเลย ไปแต่งหน้าพิซซ่ากันค่ะ ไปกันเลย แล้วเราก็อบเสร็จแล้วค่ะ บ้านเราชอบพิซซ่าที่ใส่ผักเยอะๆแบบนี้เลย เดี๋ยวอีทกับพี่หมีต้องขอตัวไปกินพิซซ่าร้อนๆก่อน เอาไว้คราวหน้าจะมีเมนูอะไรมานำเสนออีกหรือพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้อีทด้วยนะคะ